เกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายมานะคะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังนะคะเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรไปติดตามกันได้ในช่วง Good Morning อันดามันค่ะ
Good Morning Andaman เปิดสายรายงานทั่วในรอบรั้วอันดามัน
ค่ะในช่วงนี้นะคะเราไปคุยกับท่านเกษตรจังหวัดตรังนะคะท่านหัวหน้าสุพิษจิตภักดีสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะที่ผ่านมานะคะเห็นงานของเกษตรเยอะมากเลยแล้วหัวหน้าก็ลงพื้นที่โดยตลอดเลย
ครับผมครับ
นะคะ ให้หัวหน้าพูดถึงเรื่องของโครงการที่เราได้รับนะคะมอบนโยบายมาจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกรในขณะนี้เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับในส่วนของการแก้ไขหรือดูแลพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับ โดยนโยบายรัฐบาลนี่จริงมีอยู่หลายประเด็นนะครับแต่ประเด็นหลักๆที่เกี่ยวเนื่องกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเนี่ยนะครับจะมีอยู่2เรื่องที่เรากำลังดำเนินการอยู่ในจังหวัดตรังขณะนี้นะครับก็คือเรื่องการ อบรมให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบภัยแล้งและราคาสินค้าตกต่ำนะครับซึ่งตรงนี้มีการอบรมอยู่ ในทุกอำเภออำเภอละ 50 รายนะครับแบ่งกัน250
ค่ะ
รายครับต่อไปครับแบ่งการอบรมออกเป็น5รุ่นรุ่นละ15วันขณะนี้มาถึงรุ่นสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อรุ่นสุดท้ายแล้วเหรอคะดิฉันยังนึกว่าเป็นรุ่นที่4อยู่เลย
ครับ ครับ
รุ่นสุดท้ายแล้ว
รุ่นสุดท้ายจะจบวันที่27พฤษภาคมนี้นะครับ
ก็หวังว่าพอรุ่นสุดท้ายเสร็จฝนจะมานะคะท่าน
ครับ ครับจะมาก็จะไปเน้นให้พี่น้องเกษตรกรได้มีการปรับตัวในโอกาสที่ปีนี้เนี่ยแล้งที่สุดในรอบ20
<laughs> ค่ะ
ปีนะครับแล้วก็ เน้นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพที่เป็นอาชีพระยะสั้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
จากการที่ผมได้ลงพื้นที่ไปประเมินก็พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็มีความพึงพอใจและรุ่นแรกๆเนี่ยก็ เป็นที่น่ายินดีว่าพี่น้องเกษตรกรได้นำความรู้ตรงนี้นะครับไปปฏิบัตินะครับไปปฏิบัติมีตัวอย่างอยู่ในพื้นที่เยอะแยะนะครับ
ค่ะ อ๋อเหมือนอย่างล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านลงพื้นที่ไปดูที่โครงการหนึ่งเนี่ยก็เป็นการต่อยอดจากโครงการนี้เหมือนกันที่เลี้ยงปลาในกระชังแล้วก็สาหร่ายขนนกกันเหรอคะ
ครับครับอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
อันนั้นจะเป็นส่วนที่2ที่กำลังพูดถึงก็คือเรื่องของแผนชุมชนแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับ
อ๋อ
แผนชุมชนแก้ปัญหาภัยแล้งเนี่ยต้องเป็นความต้องการของพี่น้องเกษตรกรที่เกิดมาจากในพื้นที่โดยในรูปของกลุ่มครับ
อ๋อค่ะ
ในรูปของกลุ่มเป็นกลุ่มทางการหรือไม่เป็นทางการก็ได้ซึ่งเรื่องนี้ได้มีการดำเนินการทำมา เป็นระยะเวลาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วขณะนี้เนี่ยเราได้รับอนุมัติล่าสุดของจังหวัดตรังนี้50โครงการนะครับประมาณ35 ล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งได้ดำเนินการในตำบลเนี่ยมัน27ตำบลก็เป็นกลุ่มเป้าหมายก็ ประมาณ70กลุ่มนะครับซึ่งที่ท่านได้กล่าวถึงเนี่ยที่เป็นสาหร่ายขนนกเลี้ยงปลาในกระชังอันนี้ก็ใช่ครับอันนี้ต้องการจะ
อืม
รัฐบาลต้องการเน้นย้ำให้พี่น้องเกษตรกรได้มีอาชีพในช่วงหน้าแล้งนะครับในช่วงหน้าแล้งซึ่งขณะนี้เนี่ยโครงการส่วนใหญ่ ที่ผม <coughs> กล่าวถึงเนี่ยนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการนะครับแล้วก็ระยะเวลาโครงการก็จะไปสิ้นสุด เดือนกรกฎาคมเนื่องจากว่างบประมาณเราได้รับมาล่าช้ากว่าแผนเนี่ย2 เดือนนั้นขอขยายไปถึงกรกฎาคมครับ
ค่ะ อ๋อที่ประชุมล่าสุดนะคะขอปรับแผนแล้วก็ขยายระยะเวลาในการดำเนินการ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับผมครับครับครับ
เนื่องจากเราคือจริงๆแล้วเราเขียนแผนไปเรียบร้อยแล้วแต่งบมันมาช้า
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ดำเนินการไม่ทันนะคะก็มีการขยายระยะเวลากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งท่านมีความห่วงใยอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงภาคกลางส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชอายุสั้น
ครับครับผม ครับ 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 ครับ
ทำนาเขาหยุดไปสักพักหนึ่งเขาก็มาเริ่มทำนาใหม่ได้มันก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ภายในปีแต่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกยางปลูกปาล์มปลูกไม้ยืนต้น
ใช่ใช่ครับผมครับ
ถ้ามันยืนต้นตายกว่ามันจะฟื้นมาใหม่ได้มันปาเข้าไป 6-7 ปีนะคะท่าน
ครับผมครับก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับขอนำเรียนถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่าในจังหวัดตรังเราเองสถานการณ์ภัยแล้งตอนนี้นะครับ ทางสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดนะครับผู้สั้นๆได้ประกาศเป็นภัยแล้งไปแล้ว8อำเภอนะครับ 56ตำบล441หมู่บ้านซึ่งที่ประกาศไปเนี่ยในช่วงแรกส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าอย่างที่ผมนำเรียนแล้วปีนี้เนี่ยภัยแล้งเนี่ยจะ มีความรุนแรงมากในรอบ 20 ปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทางด้านการเกษตรของจังหวัดตรังเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ที่มีได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับก็จะเป็นไม้ผล นะครับไม้ผลพืชผักนะครับยางพาราและปาล์มน้ำมันที่อายุ
อืม
1-3 ปีอายุสั้นๆนะครับยางพารากับปาล์ม
ค่ะ
แล้วก็ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในส่วนไม้ผลพืชผักเนี่ยจริงๆพี่น้องเกษตรกร ของจังหวัดตรังเราเองเนี่ย เป็นคนที่มีความตื่นตัวและมีความพร้อมครับทุกพื้นที่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะมีแหล่งน้ำแต่ว่าเนื่องจากปีนี้ฝนทิ้งช่วงนานน้ำหมดนะครับน้ำหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้เกิดความเสียหายขณะนี้เนี่ยที่ ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรงมากก็คือที่อำเภอรัศดาครับอำเภอรัศดา แล้วก็ พืชส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งครับมะละกอและไม้ผลอื่นๆนะครับ ข้อมูลณวันที่15นะครับณเมื่อวานเนี่ยมีพี่น้องเกษตรกรของอำเภอรัศดานะครับมาแจ้งความเสียหายแล้ว124ราย นะครับแล้วก็ เป็นพื้นที่เสียหายประมาณ618ไร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝรั่งประมาณ200กว่าไร่นะครับยางพารา80กว่าไร่ซึ่งเป็นยางอายุ อายุสั้นอายุที่อายุน้อยๆนะครับที่เพิ่งปลูกเพราะว่าพวกนี้โดยเฉพาะถ้าปลูกในพื้นที่ที่ดินค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวนิดนึงนะครับคือค่อนข้างเป็นดินนาพอ
ค่ะ
ขาดน้ำเนี่ยดินจะแตกระแหง แล้วรากยางจะขาดนะครับก็จะตายนะครับแล้วก็จะเป็นมะละกออยู่ประมาณ70กว่าไร่นะครับมีกล้วยมีทุเรียนแล้วก็นอกนั้นก็เป็นไม้
อืม
ผลพืชผักเล็กๆน้อยๆรวมแล้วประมาณ600กว่าไร่นะครับ
ค่ะนะคะนั่นเป็นผลกระทบที่ได้รับจากภัยแล้งปีนี้เลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เราก็ประมาทไม่ได้นะคะท่านเรื่องของปัญหาภัยแล้งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
พี่น้องจังหวัดตรังของเราจะเป็นพวกไม้ผลไม้ยืนต้นซะเป็นส่วนใหญ่ปีนี้มาแล้งขนาดนี้แล้วถ้าเกิดปีหน้ามาแล้งหนักกว่านี้เรามีการเตรียมการไว้ไหมคะในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะให้ความรู้หรือคำแนะนำกับประชาชนในการที่จะรับมือกับปัญหาภัยแล้งเผื่อว่ามันเกิดหนักกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับครับก็มีครับส่วนนั้นเดี๋ยวขออนุญาตทางในนี้ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการช่วยเหลือตรงนี้นิดหนึ่งนะครับที่มันเกิดความเสียหายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ในส่วนของอำเภอรัศดานะครับก็กำหนดประชุมคณะกรรมการระดับอำเภอนะครับผู้สั้นๆคณะกรรมการอำเภอในวันที่19นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ขอนำเรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรนิดหนึ่งนะครับขอใช้โอกาสนี้ก็คือว่าในกรณีที่ท่านได้รับความเสียหายหรือ ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเนี่ยนะครับ การที่จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยหมายถึงว่าพื้นที่เกษตรหรือพืชนั้นต้องได้รับการเสียหายอย่างสิ้นเชิงคือหมายถึงว่า
ค่ะ
ตายหรือ เหี่ยวเฉาจนไม่สามารถจะฟื้นกลับมาได้ก็ช่วยมาได้ทีนี้
อืม
ในขั้นตอนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องมาแจ้งที่ผู้นำท้องถิ่นอกม.หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ
ค่ะอ๋อ
แจ้งเสร็จเนี่ยในการแจ้งก็จะมีหลักฐานเช่นบัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้าน
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนไว้จะมีสมุดอยู่เล่มก็เรียกสมุดเล่มเขียวนะครับ
อ๋อสมุด ค่ะของ
ต้องนำสมุดเล่มเขียวนั้นมาด้วยนะครับแล้วก็หลักฐานที่ดิน
อืม
แล้วก็ได้ดีก็ภาพถ่ายความเสียหายเดี๋ยวนี้มีมือถือก็น่าจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานเกษตรอำเภอก็จะบันทึกข้อมูลของท่านเนี่ยนะครับเข้าระบบเพื่อไปตรวจสอบว่าท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ ใช่
นะครับเพื่อตรวจสอบความเป็นเกษตรกรแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพิมพ์รายชื่อออกมาประกาศเพื่อประชาคม3วันอันนี้เป็นขั้นตอนเป็นเงื่อนไขเป็นระเบียบเลยนะครับต้องไป
อืม ที่ต้องดำเนินการตามนี้หมด
ตามนี้เลยนะครับประชาคมในพื้นที่ที่เสียหาย3วันเผื่อว่าใครคัดค้านว่าท่านแจ้งว่า5ไร่เนี่ยจริงๆอาจจะมีคนคัดค้านว่าไม่ถึงอะไรทำนองนี้หรือถ้าไม่มีใครคัดค้านก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะสรุปข้อมูลและนำเข้าที่ประชุมคณะอำเภอคณะกรรมการระดับอำเภอนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดว่าใน วงเงินที่พี่น้องเกษตรกรขอช่วยเหลือโดยภาพรวมของอำเภอแล้วมันเกินอำนาจของอำเภอก็คือเกิน500,000เนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งให้จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของอำเภอรัศดาเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางอำเภอได้กำหนดแล้วครับว่าจะประชุมวันที่ 19 คือวันพฤหัสนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอถือโอกาสนี้ฝากเรียนถึงพี่น้องเกษตรกรว่าท่านได้รับความช่วยเหลือแน่นอนนะครับถ้าเสียหายจริงๆตามรายชื่อที่ได้แจ้งมาแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอ ขอฝากเรียนถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยว่าท่านที่ได้รับความเสียหายต้องไปแจ้งภายในเที่ยงวันนี้นะครับเพราะเราจะสรุปข้อมูลและบันทึกเข้าระบบนะครับเพราะว่าเวลา3วันที่จะติดประกาศมาถึงวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันพุธ
ค่ะ อังคารวันพุธนะค่ะ
มันจะได้ประชุมได้ในวันพฤหัสนะครับไม่งั้นท่านจะตกรอบไปก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับเพิ่มเติมต่อไปนิดนึงในเรื่องของหลักเกณฑ์การช่วยเหลือนะครับ
นะคะ ค่ะ
เรื่องของการช่วยเหลือเนี่ย ต้องเสียหายสิ้นเชิงอย่างที่ผมเรียนนะครับรายละไม่เกิน30ไร่อันนี้เป็นหลักเกณฑ์เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
กรณีเป็นข้าวนะครับก็จะให้ไร่ละ 1,113 บาทอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ก็คำนวณมาจากส่วนกลางนะครับกำหนดมาเหมือนกันทั่วประเทศ นะครับแต่ว่าในกรณีรัศดานี่ไม่มีนะครับข้าว
ค่ะ
กรณีพืชไร่นะครับก็จะเป็น 1,148 บาทนะครับแล้วก็ถ้ากรณีเป็นพืชสวน และพืชอื่นๆพืชสวนในความหมายนี้ก็คือยางปาล์มนะครับไม้ผลต่างๆพืชผักนี้ก็จะ 1,690 บาทนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์การช่วยเหลือครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในพื้นที่รัศดาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชสวน
ใช่ครับ
ฝรั่งยางพารามะละกออะไรพวกนี้ก็
ครับ ครับ
1,690 บาทต่อไร่
ครับ ครับ
ไม่เกิน30ไร่นะคะ
ไม่เกิน30 ไร่
แต่ต้องแจ้งภายในเที่ยงวันนี้
นี่รอบแรกนี้ว่าจะตัดยอดให้เสร็จภายในเที่ยงนี้นะครับไม่งั้นเราจะประชุมไม่ทันในวันที่19นะครับก็ฝาก
รอบแรก อืมค่ะ ค่ะ
ถือโอกาสนี้ฝากเรียนถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับแต่ในทางพื้นที่ก็ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำท้องถิ่นผ่านต่างๆมาแล้วครับผ่านช่องทางต่างๆครับ
ค่ะ อาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านเราก็เยอะนะคะ
ครับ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  เยอะครับ
ค่ะนะคะตรงนี้ก็ฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะถ้าเกิดว่าท่านประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะคะมีพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย
ครับ
รีบติดต่อด่วนเลยที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะภายในเที่ยงวันนี้สำหรับอำเภอรัศดาค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะทีนี้ในส่วนของการ ให้ความรู้กับเกษตรกรอย่างโครงการเพิ่มผลิตภาพเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งและก็สินค้าเกษตรตรงนี้ก็จะมีวิทยากรหลากหลายมาก
ครับ ใช่ครับ
เข้าไปดูแลให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนให้เขาแบบเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาเราได้
ครับ
พูดถึงเรื่องของการรับมือกับภัยแล้งเผื่อว่ามันเกิดวิกฤตการณ์ที่มันอาจจะเลวร้ายมากกว่านี้กันอย่างไรบ้างคะท่านคะ
คือจริงๆอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่าจังหวัดทางเราเนี่ยพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่นี่เป็นไม้ยืนต้นนะครับเป็นยางกับปาล์มเนี่ยรวมแล้ว
ค่ะ
15% ขึ้นไปนะครับไม้ผลเนี่ยค่อนข้าง ไม้ผลพืชผักเนี่ยค่อนข้างจะน้อยและปลูกอยู่กระจัดกระจาย
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรปลูกไม้ผลเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี แหล่งน้ำเป็นของตนเองแต่อย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่าปีนี้เนี่ยมันเกิดวิกฤตแล้งผิดปกตินะครับหลายพื้นที่เนี่ยแหล่งน้ำจะขาด
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยในตรงนี้เนี่ยต้องฝากเรียนพี่น้องเกษตรกรว่าในปีต่อไปที่ โดยเฉพาะในเรื่องของการปลูกไม้ผลพืชผักหรือพืชที่ต้องการใช้น้ำเนี่ยท่านต้องดูแหล่งน้ำให้ดีนะครับว่าคาดการณ์ว่ามีแหล่งน้ำเพียงพอหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่2เนี่ยยกตัวอย่างในกรณีของอำเภอรัศดาเนี่ยผมก็ได้ลงพื้นที่และไปหารือกับ
ค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นกับหลายๆฝ่ายนะครับว่าต้องวางระบบเรื่องของการดึงน้ำจากแหล่งน้ำที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
อืมค่ะ
พูดถึงเขื่อนท่าอิ้วนะครับพูดถึง
ค่ะ
แหล่งน้ำที่มีอ่างเก็บน้ำอยู่ทำไงถึงจะใช้ระบบที่มันเป็นระบบชลประทาน ขนาดใหญ่อาจจะเป็นท่อเป็นอะไรเนี่ยดึงเข้ามาในพื้นที่
อืม
ไม่งั้นถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยถ้าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเรื่องของภัยแล้งเนี่ยน่าจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นี่จริงๆถ้าพูดโดยภาพรวมเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศซึ่งก็คาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้านี้จะมีความรุนแรงแล้วก็จะเกิดภัยแล้งเนี่ยอาจจะยาวและอยู่ๆอาจจะเกิดฝนตกน้ำท่วมกระทันหันอะไรแบบนี้จะเกิด
ค่ะ
คือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจะมีผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะนั้นเนี่ย ประเด็นแรกก็คือพี่น้องเกษตรกรถ้าจะปลูกพืชพวกนี้ต้องดูเรื่องแหล่งน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ย ในเรื่องของภาพรวมผมคิดว่าทางภาครัฐตอนนี้ก็กำลังวางแผนดูอยู่ว่าพื้นที่ไหนจะดึงน้ำจากตรงไหนลงมาช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรด้วย
ค่ะ
ในส่วนของเกษตรเองเนี่ยเราก็ได้รณรงค์ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นนโยบายกระทรวงเกษตรและโดยอธิบดีโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็เน้นย้ำมาทุกจังหวัดนะครับต้องลงไปดูแลพี่น้องเกษตรกรทำความเข้าใจว่าภัยแล้งนี่มันมีความรุนแรงและเราควรจะปรับตัวอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ในการอบรมเรื่องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรไอ้ตรงนี้นะครับเรื่องของภัยแล้งกับราคาสินค้า ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งนะครับเป็นโครงการหนึ่งที่จะให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรได้มี ความรู้นำไปประกอบอาชีพเสริมนอกเหนือจากอาชีพหลักที่ทำอยู่ครับ
อืมค่ะนะคะก็เป็นที่มาของการติดตามการดำเนินการด้วยนะคะอย่างกลุ่มผลิตเครื่องแกงสาหร่ายขนนกเลี้ยงปลาเก๋าอะไรต่อมีอะไรที่ท่านลงไปติดตามนี่ก็คือไปดูความคืบหน้า
ครับ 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 ครับครับผมครับ
ว่าเขาไปดำเนินการได้ถึงไหนอย่างไรนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นท่านลงพื้นที่ไปนะคะกับโครงการปลูกปาล์มน้ำมันทดแทนสวนเก่ารองรับการเปิดเสรีการค้าอัฟตาตรงนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ครับ ครับก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในจังหวัดตรังเองเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกปาล์มอยู่สักประมาณ 160,000 ไร่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่
ค่ะ
ได้ประชุมหารือกับสำนักงานเศรษฐกิจแต่ว่าบางหน่วยก็บอกเราจะมีถึง 200,000 ไร่ถ้าดูจากพื้นจากแผนที่นะครับก็โดยประมาณไม่ต่ำกว่านี้ทีนี้ในโครงการ
ค่ะ
ปลูกปาล์มทดแทนสวนเก่าเนี่ยนะครับดำเนินการมาตั้งแต่ ปี 2555 นะครับดำเนินการต่อเนื่องมา 55 56 57 นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า ในพื้นที่จังหวัดตรังเองเราจะมีพื้นที่อยู่ประมาณส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 30% โดยประมาณจะเป็นปาล์มที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป
อืม
นะครับถึง 30 ปีแล้วก็เป็นปาล์มที่ คล้ายๆเป็นปาล์มพันธุ์เก่านะครับปลูกสมัยก่อนแล้วก็ผลผลิตก็จะต่ำนี่รัฐบาลก็ มีโครงการว่าจะปรับเปลี่ยนปาล์มรุ่นเก่านะครับเป็นปาล์มรุ่นใหม่ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับทีนี้
ค่ะ
ในส่วนของโครงการนี้นะครับของจังหวัดตรังเราก็ได้ดำเนินการตามนโยบายต่อเนื่องทั้ง3ปี ขณะนี้เนี่ยเกษตรกรที่ปลูกในปีที่1ก็ปี 2556 นะครับ 55 56 เนี่ย
ค่ะ
นะครับต่อเนื่องถึง56เนี่ยก็บางส่วนก็ได้รับผลผลิตแล้วนะครับที่ลงไปดูในพื้นที่เนี่ยเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
โอ้ ค่ะ
ในส่วนของปี 56/57 เนี่ยก็ อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตแต่ว่าถ้าที่ไปดูนี่ มีอยู่ส่วนหนึ่งซึ่ง พูดตรงๆไม่ค่อยน่าประทับใจคือตามเงื่อนไขเนี่ย เมื่อพี่น้องเกษตรกรปลูกปาล์มต้นใหม่ลงไปเนี่ยจะต้อง
ค่ะ
โค่นต้นเก่าออกอย่างน้อยครึ่งหนึ่งในปีแรกและทยอยโค่นให้หมดไปในไม่เกิน2ปีนะครับปรากฏว่าไปบางแปลงก็จะมี
อ๋อ ค่ะ
ถึงอายุ3ปีแล้วยังไม่โค่นต้นเก่านะครับกลายเป็นว่า ต้นเก่าก็ไม่ได้ให้ผลผลิตต้นใหม่ก็ยังไม่โตพร้อมจะให้ผลผลิตก็เป็นเรื่องที่น่าได้แต่ว่านี่ก็มีแค่บางส่วนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะปาล์มเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องพันธุ์แล้วมันมีอีก3เรื่องก็คือเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องแสงแดดถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้รับตรงนี้อย่างเพียงพอแน่นอนผลผลิตก็จะไม่เกิดนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ครับผม
นะคะซึ่งในส่วนของสำนักงานเกษตรนะคะเราก็สนับสนุนทั้งปัจจัยการผลิตเรื่องของต้นพันธุ์ดิฉันเห็นแบบมอบให้กันเป็นรถบรรทุกเลย
ใช่ครับ ครับครับ ครับครับครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นทำกันตามกฎเกณฑ์กติกากันนิดนึงเพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้ก็ตกอยู่กับพี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้นเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะคะนั่นก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราได้ดำเนินการนะคะเรื่องของการปลูกปาล์มน้ำมันทดแทนสวนเก่านะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็มีเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่ก็เป็นเรื่องของปาล์มน้ำมันก็อยู่ในพื้นที่สีเกาเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะท่านแล้วก็เห็นมีผู้ใหญ่นะคะลงมาพื้นที่จังหวัดตรังไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ครับอ๋อตอนนี้เนี่ยจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ในส่วนของ นโยบายของรัฐบาลที่จะสร้างเศรษฐกิจในระดับชุมชนเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐในเรื่องนี้จะมีอยู่หนึ่งเป้าหมายก็เรียกหนึ่งเป้าหมายก็คือเป้าหมายต้องการให้ประชาชนในพื้นที่นี้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มี3กลุ่มงานนะครับ3กลุ่มงานในที่นี้ก็คือจะมีเรื่องเกษตรเรื่องของแปรรูปและเรื่องท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีเรื่องเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จังหวัดตรังเองเนี่ย เรามีศักยภาพเรื่องการท่องเที่ยวอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวทางทะเลเนี่ยผมคิดว่าเราทราบดีและท่านผู้ว่าก็ผลักดันไม่ว่าเรื่องของสันหลังมังกรแต่ว่าในประเด็นของ กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็จะเน้นท่องเที่ยว เชิงเกษตรนะครับซึ่งไป
ค่ะ
เชื่อมโยงกับเรื่องของนิเวศเกษตรนะครับแล้วก็ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราได้รับความร่วมมือจากมหาลัย สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับซึ่งมีคณะอาจารย์ที่เขาทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนอยู่นะครับได้ลงมาพื้นที่มาดูพื้นที่ในอำเภอ
ค่ะ
ย่านตาขาวนะครับแถวตำบลนาชูเม็ดนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีความเหมาะสมในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับและท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับก็ได้
ค่ะ
ทางคณะอาจารย์เนี่ยลงมาพื้นที่ก็ลงมาดูว่า มันมีจุดเด่นหรือจุดที่จะเป็น แรงดึงดูดหรือจูงใจให้พี่น้องให้นักท่องเที่ยวที่สนใจเรื่องท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างในพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วทางคณาจารย์ก็จะไปออกแบบคล้ายๆจัดเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวนะครับแล้วก็
อ๋อ
จะนำเผยแพร่ทางเว็บไซต์ออกไปทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
อยู่ในเว็บไซต์การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเชิงเกษตรพวกนี้นะครับซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องการดึงรายได้มาอยู่ในพื้นที่ในชุมชนของจังหวัดตรังเพราะว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือท่องเที่ยวเชิงนิเวศตรงนี้เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารการกินก็จะอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมนี่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรในส่วนของการ เพิ่มรายได้ได้อีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นการตอบสนองเรื่องนโยบายรัฐบาลในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและก็ประชารัฐด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะได้รับการส่งเสริมนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่อไปเพราะว่าพื้นที่ย่านตาขาวมีศักยภาพมากเลยทีเดียวเขามีเรื่องของพลังงานมีการเอาน้ำจากน้ำตกมาผลิตเป็นไฟฟ้าเป็นการรวมกลุ่มกันที่เข้มแข็ง
ครับผมครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะคะ ก็ลองติดตามดูค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในบ้านเราจริงๆแล้วก็มีหลายพื้นที่นะคะที่สามารถส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนได้แต่ว่าภาครัฐทำอย่างเดียวไม่พอค่ะ
ใช่ครับ
ประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญนะวันนี้โครงการสู้ภัยแล้งเยอะแยะมากมายที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตรังดำเนินการกันอยู่นะคะเราไม่ได้ ประมาณว่ายังไงคะท่านหัวหน้าคือเราไม่ได้เอาปลาไปให้เขากินแต่เราไปสอนวิธีการตกปลาให้เขาแบบนั้นมากกว่ามีอะไรที่จะห่วงใยไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะเพราะว่าณวันนี้เรื่องของภัยแล้งหรือว่าอีกหลากหลายรูปแบบเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเกษตรกรบ้านเราควรจะปรับตัวอย่างไรรองรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับขอบคุณครับคือในเรื่องของการ พัฒนาการเกษตรของจังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรังเราเองเนี่ยเรามีพื้นที่อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วมียางประมาณ 90% นะครับ
ค่ะ
พื้นที่การเกษตร 1.6 ล้านไร่เป็นยางประมาณ 1.5 นะครับรวมกับปาล์มแล้วประมาณ 95-96% เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเกือบทั้งหมดนะครับประมาณ 70,000 ครัวเรือนเนี่ยนะครับจาก 77,000 เนี่ยจะผูกพันอยู่กับยางกับปาล์มหมายความว่าไงหมายความว่าเอารายได้จากยางจากปาล์มนะครับไปซื้อทุกอย่างที่กินที่ใช้
ใช่
นะครับ
ค่ะ
เมื่อราคายางเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จากการวิเคราะห์ข้อมูลหลายๆฝ่ายในโอกาสที่จะกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยคงจะยากนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยใช้ยางในประเทศนี้นิดเดียว10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
85% เราส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องปรับตัวนะครับปรับตัวอย่างที่แนวนโยบายของท่านผู้ว่าเดชรัตน์ ศรีมรีก็คือในวาระอาน27 วาระเนี่ยจะมีอยู่1วาระก็คือการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งท่านเน้นให้เราพึ่งตนเองนะครับพึ่งตนเองในความหมายของผมเนี่ยจะมีอยู่2ประเด็นนะครับก็คือพึ่งตนเองในเรื่องของของกินกับพึ่งตนเองในเรื่องของใช้เราลองมาวิเคราะห์ตัวเองว่าอันไหนบ้างนะครับที่เราต้องพึ่งข้างนอกต้องซื้อเข้ามาในครัวเรือนไม่ว่าของกินของใช้แล้วอันนั้นเนี่ยเราสามารถจะผลิตเองทำเองได้ไหมนะครับมันจะช่วยลดรายจ่ายตรงนี้ได้นะครับรายได้ที่เราได้มาจากพืชกินหลักเนี่ยมันก็จะสามารถเอาไปใช้จ่ายเรื่องอื่นที่เราไม่สามารถจะไปปลูกเองหรือ
อืมค่ะ
ทำขึ้นมาใช้เองได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ก็อยากฝากว่าเรื่องภัยแล้งเนี่ยในอนาคตเท่าที่ดูข้อมูลจากหลายๆฝ่ายเนี่ยแน่นอนว่าจะมีความรุนแรงแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะภัยแล้งนะครับผมคาดการณ์ว่า ฝนที่จะตกหลังจากนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะตกหนักนะครับและจะเกิดน้ำท่วมรุนแรงก็ได้นะครับ
ก็นั่นสิคะ <chuckles> ค่ะ
มันก็จะแบบนี้เพราะว่าถ้าข้อมูลที่ได้ฟังหลายๆฝ่ายมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าแล้งก็แล้งยาวแล้วก็แล้งหนักนะครับถ้าตกก็อาจจะตกหนักรุนแรง
อืม
นะครับก็ฝากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องเตรียมตรงนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ จริงๆในเรื่องนี้จังหวัดตรังเราเองเนี่ยเรามีจุดเด่นอยู่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของการทำการเกษตรแบบไร่นาผสมผสมหรือผสมผสานมีความหลากหลายในพื้นที่เยอะนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีหลายๆได้เปรียบหลายๆจังหวัดเรามีตัวอย่างดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างแบบนี้มันจะช่วยได้นะครับการที่เราจะผลิตพืชใดพืชหนึ่งเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงอย่างที่กล่าวถึงเราต้องปลูกหลายๆอย่างและผสมผสานและผมคิดว่าจังหวัดตรังเองเราเองเนี่ยเรามีศักยภาพเรื่องของกำลังซื้อค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หมายถึงว่าเราปลูกอะไรเนี่ยก็จะขายได้หมดตลาด <laughs> เอามาในเมืองนี่ขายได้ทุกอย่างนะครับ
ขายได้หมดใช่ <chuckles> ค่ะ
ตลาดเกษตรกรที่เรามีอยู่นะครับขายได้ทุกอย่างขายได้วันหนึ่งประมาณเกือบแสนนะครับตอนนี้เดือนหนึ่งตกล้านก็กำลังซื้อในเมืองค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แหล่งที่จะเป็นระบายตรงนี้นะครับเรื่องของผลผลิตการเกษตรในเมืองนี้ค่อนข้างเยอะนะครับมีร้านอาหารมีอะไรเยอะจนท่านผู้ว่าได้ตั้งชื่อว่าเมืองมากามอาหารอร่อยนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ขออนุญาตเน้นย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าขณะนี้เนี่ยถ้าท่านได้รับผลกระทบจากภัยแล้งท่านต้องรีบไปแจ้งนะครับ ต้องไปแจ้งเพราะว่าหลังจากที่ทางสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดประกาศแล้วเนี่ยนะครับต้องช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายใน90วันเดี๋ยวระยะเวลามันจะเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเลยมันกระชั้นมากเลยนะคะ 90 วันเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นเองพอเราได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ทั้ง8อำเภอค่ะก็สามารถที่จะไปยื่นนะคะในฐานะที่ท่านได้รับผลกระทบจากภัยแล้งแต่ก็มันมีเงื่อนไขนะคะไม่ใช่ว่าแหมพอเห็นเขาแจ้งภัยแล้งแล้วเราก็ไปยื่นด้วยโดยที่เราไม่ได้รับความเสียหายมันมีการตรวจสอบมีอะไรประกอบเยอะแยะเลยนะคะก็ฝากเอาไว้เพราะว่าในส่วนของทางราชการเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนค่ะความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็จะลงไปนะคะซึ่งท่านผู้ว่าเองก็จัดสรรให้แต่ละอำเภอเนี่ยเขาก็บริหารจัดการกันไปเหนือบากว่าแรงแล้วส่งมาทางจังหวัดนะคะมีการอนุมัติงบเพิ่มด้วยในการกู้
ครับผม ครับ ครับครับผมครับ ครับ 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 ครับใช่ใช่ครับครับ
สู้ปัญหาภัยแล้งในปีนี้นะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในขณะนี้แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรกันด้วยเมื่อครู่นี้ท่านพูดถึงตลาดเกษตรกรของเรานะคะมีแนวโน้มจะพัฒนาหรือว่า เปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตลาดเกษตรกรของเราบ้างไหมคะ
โอ้ครับอันนี้ขอบคุณมากด้วยความยินดีเลยครับคือปีนี้เนี่ยเราได้รับงบประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีอยู่2เรื่องที่กำลังดำเนินการเร็วๆนี้นะครับก็คือในเรื่องของแผงที่จะขายนะครับตอนนี้ได้พัฒนาได้ทำให้เป็นรูปแบบ
ค่ะ
เดียวกันก็คือจะมีลักษณะเป็นก็เรียกเป็นเชลฟ์เป็นอะไร เป็นแผงที่เอียงๆนะครับจะเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้กำลังทำเป็นตะแกรงสำหรับวาง
อืม
ผลผลิตที่จะจำหน่ายแล้วก็ด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
จะมีผ้าที่เป็นสีม่วงเหมือนกันเป็นสีสัญลักษณ์ของจังหวัดตรัง
อืม
นี่กำลังทำอยู่ก็คิดว่าถ้าเสร็จตรงนี้เนี่ยรูปแบบตลาดก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่2ก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตอนนี้ก็พยายามเน้นคือน้องที่รับผิดชอบเนี่ยน้องอุไรเนี่ยนะครับเขาก็ ค่อนข้างจะเข้มตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็คืออยากให้เป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับจริงๆแล้วตลาดเกษตรกรเนี่ยทางรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรเน้นย้ำในเรื่องของสินค้าพรีเมียมนะครับก็จะในของเราจะมีอยู่2ส่วนอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นพรีเมียมแล้วก็คือสินค้าที่ปลอดสารพิษแล้วก็มีคุณภาพค่อนข้างสูงอันนี้ก็จะจำหน่ายอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารพิษนะครับมะละกอไม้ผลต่างๆแล้วก็หมูหลุมที่ทำออกมาเป็นแพ็คนะครับและส่วนหนึ่งก็จะเป็นสินค้าที่เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับก็อันนี้ก็ขายดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นพืชผักผลไม้พื้นเมืองนะครับก็ไอ้ส่วนที่2พยายามจะดูเรื่องคุณภาพนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือ วันที่18เนี้ยนะครับเราจะประชุมปรึกษาหารือกันระหว่างผู้ขายนะครับกับ
ค่ะ
ฝ่ายสนับสนุนคือทางราชการและหน่วยงานเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาในเรื่องตลาดนะครับก็
ค่ะ
จะมีผู้เข้าประชุมอยู่ประมาณ50คนนะครับจะจัดที่โรงแรมธรรมรินทร์ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาเรื่องตลาดครับ
อืมค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงที่จำหน่ายนะคะเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่ต้องได้มาตรฐานเพราะเรามีเงื่อนไขอยู่เราต้องมีสินค้าเกษตรพรีเมียม
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
มานะคะได้รับเครื่องหมายคิวมาเรียบร้อย
ครับครับครับ
นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะทำให้ตลาดเกษตรกรของจังหวัดตรังของเรานะคะเป็นที่ยอมรับนะคะเราเป็นจังหวัดนำร่องด้วยนะคะท่าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> ค่ะเพราะฉะนั้นมาตรฐานเราก็ต้องรักษาไว้ให้ดีรายได้จากตรงนี้เยอะมากเลยทีเดียวเกษตรกรไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีช่องทางจำหน่าย
ใช่ครับ ครับ เยอะ ก็ใช่ครับ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะจากสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะท่านหัวหน้าสุพิษจิตภักดีนะคะท่านเกษตรจังหวัดตรังที่ให้เกียรติสวทตรังพักกันสักครู่ค่ะชั่วโมงที่2เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ชี